ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางวาสนา อินทร์บัว คุณวุฒิครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย โรงเรียนชุมชนบ้านห้วยงิ้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อ 1 ภาระงาน จะมีภาระงานเป็นไปตามที่กคศ.กำหนด 1.1 ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.2 งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.3 งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.4 งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้จำนวน 36 หน่วย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้ และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของการเป็นผู้สอน และการจัดห้องเรียนปฏิบัติที่ได้มาตรฐาน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆ ของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนางาน ด้านการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 3.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะทางภาษาด้วยบทท่องแสนสนุกของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 1. สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 พบว่า การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 นักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาการใช้ภาษาในการสื่อสารกับเพื่อนๆ และคุณครู การไม่กล้าพูด การออกเสียงไม่ชัด จึงได้คิดแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาทักษะการใช้ภาษาของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้แบบฝึกทักษะด้วยบทท่องแสนสนุก 2.1 ร่วมประชุมกับผู้บริหารและครูผู้สอนในระดับชั้นปฐมวัย เพื่อสร้างความเข้าใจ และร่วมกันวางแผนหาวิธีแก้ปัญหาของเด็กในการใช้ภาษาในการสื่อสารกับเพื่อนๆ และคุณครู 2.2 ครูสร้างแผ่นชาร์ตบทท่องแสนสนุกและสร้างแบบฝึกทักษะ 2.3 ให้เด็กลงมือปฏิบัติตามแบบฝึกทักษะอย่างสม่ำเสมอจนเกิดความรู้และเข้าใจ 2.4 ครูสังเกตและประเมินผลเป็นระยะ 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 ร้อยละ 85 มีความรู้ความเข้าใจในการใช้ภาษาในการสื่อสารอย่างถูกต้อง 3.2 เชิงคุณภาพ เด็กมีการพัฒนาทักษะทางภาษา ด้านการพูด การสื่อสารอยู่ในระดับดี
พร้อมแล้ว พูดตามก่อน บทท่องแสนสนุก
บทท่องแสนสนุก
จ้ำจี้ผลไม้
จ้ำจี้ผลไม้
แตงไทย
แตงไทย
แตงกวา
แตงกวา
ขนุน
ขนุน
น้อยหน่า
น้อยหน่า
พุทรา
พุทรา
มังคุด
มังคุด
ละมุด
ละมุด
ลำไย
ลำไย
มะเฟือง
มะเฟือง
มะไฟ
มะไฟ
มะกรูด
มะกรูด
มะนาว
มะนาว
มะพร้าว
มะพร้าว
ส้มโอ
ส้มโอ
ฟักแฟง
ฟักแฟง
แตงโม
แตงโม
ไชโย
ไชโย
โห่หิ้ว
โห่หิ้ว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พูดเลย จ้ำจี้ผลไม้เลยค่ะ
จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทย แตงกวา ขนุน น้อยหน่า พุทรา มังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ มะแฟง แตงโม ไชโย โห่หิ้ว
เก่งมาก ตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ